สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ จันพามาย่างไก่นะคะ ย่างไก่ ทำไก่ย่างนะ กินกับส้มตำค่ะ ข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะ วันนี้นะคะ เที่ยงนี้นะคะ ดูบรรยากาศวันนี้ อากาศ หนาวนะคะ หนึ่งองศาค่ะ หนึ่งถึงสององศานะ แต่จันก็ อันนี้ค่ะมะละกอนะ จะสับมะละกอ แต่จันก็ยังแบบว่า เอ่อ มาย่างอยู่ดีนะคะ มาย่างไก่อยู่ดีนะ เพราะว่ามันแดดนะคะ แดดออก มันก็เลยทำให้อยากกินไก่ย่าง โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ จันจะเอาโทรศัพท์ ก็เสา แหนบ ย่างไก่ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ต้องคอยดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ คอยกลับตลอดเลยนะ ลมแรงนะคะ วันนี้ลมแรงมาก แต่จันก็ต้องย่างนะ ย่าง <laughs> เพราะว่าอยากกินไก่ย่าง หอมมากเลยนะคะ ไก่ย่าง ย่างไก่ไปด้วยสับมะละกอไปด้วยนะคะ มะละกอกรอบมากเลยนะคะ สับมะละกอเตรียมค่ะ พี่ๆมาย่างไก่กับจันนะ ไก่ย่างหมักใบจันปารีส ไก่ชิ้นโตๆนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จันปารีสด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทีนี้ก็หันไปดูการสับมะละกอเลยค่ะ หันนะคะ หัน การสับมะละกอนะคะ เดี๋ยวจันจะอยู่ฝั่งนั้นนะ ลมแรงมากเลยค่ะพี่น้องคะปลิวไหมเนี่ย ปลิวไหม จันกลัวมากเลยค่ะ เพราะว่าลมแรงกลัวจะพัดเอโทรศัพท์ร่วงนะคะ มันจะย้อนแสงนะคะ เพราะว่าจันอยู่ในแดดนะ ถ้ายืนอยู่ในแดดนะมันจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าอยู่ในร่มอะหนาวแน่นอน เพราะว่าลมแรงมากเลยนะคะ ก็ย่างไก่ไปด้วยนะคะ สับมะละกอไปด้วย มันจะได้เสร็จพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ กินกับข้าวเหนียวนะ นึ่งข้าวเหนียวไว้ที่บ้านนะคะ บนบ้าน ว่าจะขึ้นไลฟ์นะคะ เมื่อกี้ขึ้นไลฟ์ให้พี่ๆดู แต่ทีนี้ก็คือแบบว่าเน็ตมันไม่อำนวยนะคะ วันนี้ลมแรงเน็ตมันก็เลยไม่ค่อยจะอำนวยความสะดวกให้เท่าไหร่นะคะ ปลิวไหมคะ ปลิวไหม อุ้ย ถ้าจันวิ่งทันไหมเนี่ย กลัวจะล้มค่ะ ขาตั้งกล้องจะล้มนะคะ ลมแรงค่ะ ลมแรงมาก วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่ามันจะ หนาวๆ เพราะลมแรงมาก แต่ก็อยากจะย่างไก่แค่นั้นแหละค่ะ ถ้าไม่มีลมมันก็อากาศดีนะ แดดมัน จ้าค่ะ อย่าเพิ่งล้มนะ ขาตั้ง ลม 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 แรง เมล็ดเอาออกไม่หมดเลย กระเด็นใส่หมดแล้ว โอเคค่ะ หันไปดูไก่ซิว่ามันเป็นยังไง หันนะคะ หันติ้วติ้วติ้วมา โอเคค่ะ เรามาดูไก่ของเรานะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ เห็นบ่ เอ่อ เห็นไหมนะไก่ของเรา ย่างไก่ต่อค่ะพี่น้องค่ะ ไก่จะสุกหรือยังเนาะ จันก็หมักสูตรจันเองนะคะ สูตรแบบ รสชาติคือปากเราชอบนะคะ อันนี้เลือกได้นะ โอเค หอมไหมคะ หอมมากเลยนะ ชิ้นโตๆเลยค่ะ เยิ้มใช่นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้จันก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังใน ครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ปารีสด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปออกมาในครั้งหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ